วิธีการสหกรณ์ วิธีการสหกรณ์คือการนำหลักการสหกรณ์ทั้ง 7 ข้อจากตอนที่แล้วมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน โดยไม่ละเลยหลักการธุรกิจที่ดี วิธีการสหกรณ์มีพื้นฐานที่สำคัญมาจากการร่วมมือ ซึ่งจะทำให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นในสหกรณ์แบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. การร่วมแรง มีทั้งร่วมแรงกาย คือร่วมกันทำงานในกิจกรรมของสหกรณ์ ร่วมแรงทรัพย์ คือ ร่วมฝากเงิน ร่วมทำธุรกิจกับสหกรณ์ ร่วมความคิด คือร่วมประชุมต่างๆ และแสดงความคิดเห็นในการดำเนินกิจกรรมของสหกรณ์ 2. การร่วมใจ ประกอบด้วย การมีความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความสามัคคี และความมีวินัยปฏิบัติตามกฎระเบียบ เมื่อสมาชิกได้ร่วมแรง ร่วมใจดำเนินกิจกรรมแล้ว ก็จะต้องไม่ลืมหลักการธุรกิจที่ดีของสหกรณ์ ซึ่งมีอยู่ 4 ข้อประกอบด้วย 1. การดูแลตอบสนองความต้องการ และการให้บริการสมาชิกที่ดี 2. ควบคุมต้นทุนของสินค้าและบริการให้เกิดความเป็นธรรมแก่สมาชิก 3. ควบคุมดูแลคุณภาพของสินค้า ให้สมาชิกเกิดความพึงพอใจ และกลับมาซื้อสินค้าและใช้บริการอย่างต่อเนื่อง 4. จัดสรรผลกำไรในรูปแบบเงินปันผล และเงินเฉลี่ยคืนสู่เจ้าของ นั่นคือสมาชิกสหกรณ์นั่นเอง สิทธิและหน้าที่ของสมาชิก สิทธิของสมาชิกมีดังนี้ 1. เข้าประชุมใหญ่เพื่อสนองความคิดเห็นหรือออกเสียงลงคะแนน 1 คนต่อ 1 เสียงปีละครั้ง 2. เข้าชื่อเรียกประชุมใหญ่วิสามัญ เมื่อมีเหตุให้สมาชิกเห็นว่าจำเป็นต้องให้คณะกรรมการดำเนินการเรียกประชุมใหญ่วิสามัญ 3. เสนอชื่อหรือได้รับเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการการดำเนินการ หรือผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ 4. ได้รับบริการทางธุรกิจและทางวิชาการจากสหกรณ์ เช่น รับฝากถุงเงิน ธุรกิจเงินกู้ ตลอดจนได้รับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ 5. สิทธิอื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยการสหกรณ์ กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนข้อบังคับและระเบียบสหกรณ์ หน้าที่ของสมาชิกมีดังนี้ 1. การปฏิบัติตามข้อบังคับและระเบียบของสหกรณ์ 2. เข้าร่วมประชุมทุกครั้งที่สหกรณ์นัดหมาย 3. ส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสหกรณ์ 4. สอดส่องดูแลกิจการของสหกรณ์ 5. การร่วมกันพัฒนาสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์เจริญก้าวหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กับเรื่องราวเกี่ยวกับสหกรณ์ที่เราเอามาสรุปกันสั้นๆเป็น Cartoon แบบนี้ หวังว่าทุกคนจะรู้และเข้าใจคำว่าสหกรณ์มากขึ้นนะ สำหรับวันนี้ผมน้องออมตังและน้องปันผล ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ